เรากำลังมีการ brief ที่จะ ไปดู ถ้ำโพธิสัตว์นะครับ
ครับการเที่ยวของเราก็ ขึ้นเที่ยวแบบชมธรรมชาติด้วยนะครับ ก็คือเรา มีกฎระเบียบอยู่ว่าไม่ให้ทิ้งเศษขยะไม่ให้เก็บสิ่งของข้างบนกลับลงมา สิ่งที่เราจะได้ขึ้นไปชมจะได้เจอก็จะมีพวก เถาวัลย์พันปีนี่ครับที่เป็นไฮไลท์ของ
มีหมดกี่ห้องฮะ
มีทั้งหมด15ห้องครับผม
แล้วเราจะเข้ากี่ห้องครับ
วันนี้เรา มันมีห้องหนึ่งที่ลงไปไม่ได้ครับ คือถ้ำฤาษี
คือโดยปกติแล้วเราจะเปิดให้เข้ากี่ห้อง
14ครับผม14 จุดครับ
14 จุด
ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับ
ก็100 บาทครับต่อหนึ่งกลุ่มคณะ
ต่อ หนึ่งกลุ่ม
คณะหนึ่งก็ไม่เกิน
10
10 คนครับผม
ติดต่อที่ไหนครับ
ติดต่อ
ติดต่อที่ตรงนี้ได้เลย
นี่ครับที่
ครับเพราะตรงนี้จะมี
เป็น
เดี๋ยวคิงก็เอาเบอร์โทรศัพท์ให้คุณจัก
มาพี่ก็มาถามมาคนทั่วไปเข้ามา
ครับก็ติดต่อ
คือเรียกว่าจะมีเจ้าที่คอยอยู่ทุกวัน
ครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยอยู่ตรงนี้ทุกวัน
ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีวันพระวันโกน
ไม่มี
ทำงานถึงกี่โมงถึงกี่โมงคะเจ้าหน้าที่ที่นั่งตรงนี้ค่ะ
ก็5 โมงครับผมถ้าช่วงเทศกาลเราก็จะรีดหน่อยครับ
เช้ากี่โมง